ไปครับเหลือ5รอบครับผม นี่เลยหูย 10,800 พี่เสกมาฮะ ทำงานได้ดีทำงานได้ดี พี่เสกเสกอีกไหมโอ้ย 6,120 ดอกนี้สวยๆครับเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ครับนี่เลยพี่เสกนะฮะ 17,080 บาทครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนี้เลยนะครับผม อียิปต์บุ๊คนั่นเองนะครับนะในค่าย PG กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับกับพี่เสกของเรานั่นเองนะครับนะทำไมผมถึงเรียกพี่เสกเนาะ นะครับเพราะว่ามันมีฟีเจอร์ที่แบบว่าเสกตัวสัญลักษณ์จ่ายนะครับให้มันเป็นหน้าเหมือนกันเนาะนะครับนะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับมาเดี๋ยวเราซื้อ free spin เลยแล้วกันนะครับผมเอา bet 100เลยนะฮะ bet 100ไปเลยดีกว่านะครับ bet 100ไปเลยนะฮะ ซื้อไปเลยครับซื้อไปเลยนะครับ 7,500 บาทครับผม มานะครับหรือว่าเราจะสุ่มตัวลึกลับดี หรือว่าเราจะเอา15 free spin 1คูณ1ดี หรือว่าจะเอา10ดี ผมว่าสุ่มไหมสุ่มละสุ่มเลยแล้วกันนะครับเผื่อได้15 free spin คูณ10อะไรเงี้ย เฮ้ย15 free spin คูณ10คูณ10คูณ10โอ้โหนะครับ โอ้โหเหมือนมันรู้อ่ะนะครับผมโอ้โหวันนี้อะไรก็เป็นใจครับเพื่อนๆนะอะไรก็เป็นใจไปหมดนะครับตอนนี้ เฮ้ย10เข้า มาดูว่าพี่เสกจะทำงานไหมวันนี้ พี่เสกนะครับพี่เสกโอ้โหนะฮะ ไฟกันหน่อยไฟกันหน่อย เฮ้ย นะครับเอากระทามาไฟกันหน่อย โอ้โห อุตส่าห์ได้ free spin 15เริ่มต้นที่คูณ10 bet ละ100มาแค่นี้ไม่ได้นะเว้ย นั่นแหละ 3,850 ไปนะฮะ ซื้อโอ้โหยังได้อยู่ ยังได้กันอยู่นั่นแหละครับ 2,300 เอาไหลมาพี่เสกทำงานโอ้โห นะพี่เสกไม่เปลี่ยนวายให้เลยนะครับ ไปครับเหลือ5รอบครับผม นี่เลยหูย 10,800 พี่เสกมาฮะ ทำงานได้ดีทำงานได้ดี พี่เสกเสกอีกไหมโอ้ย 6,120 ดอกนี้สวยๆครับเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ครับนี่เลยพี่เสกนะฮะ 17,080 บาทครับผม ไปต่อ ไปต่อ โอเค ตอนนี้กำไรแล้วแหละนะครับซื้อ 7,500 ทุน 10,000 อ่ะกำไร 27,000 แล้วตอนนี้ โคตรเยอะนะฮะ 25,000 บาทครับผมจบไปนะฮะ ได้กำไรแล้วนะตอนนี้ ซัดต่ออีกรอบไหม bet ละ100อีกสักรอบไหม ฮะหรือว่าเราจะลด bet ดี ถ้า bet ละ100เราซื้อได้เลยนะครับผมซื้อได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมมีกำไร 27,500 นะฮะ ผมสามารถซื้อ 7,500 ได้อีกรอบหนึ่งเลย นะครับโดยที่ยังเหลือกำไรตั้ง 10,000 นะ จากที่มีกำไร 17,000 นะฮะ เอางี้แล้วกันซื้อ bet 30 บาทแล้วกันนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยว คือ bet 30 บาทก็เข้าเยอะอยู่นะครับ นะเดี๋ยวไม่เข้าก็ค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่เข้ารอบนี้ผมไม่ซื้อต่อแล้วแหละนะครับเพราะว่าเกมพิเศษนะครับเป็นเกมที่ปล่อยมาแล้วปล่อยเลยนะฮะถ้าปล่อยแล้วก็คือต้องคือต้องหยุดอะเกมเนี้ย นะครับเล่นต่อไม่ได้นะครับเล่นต่อไม่ได้โอ้โหได้ free spin 5ตัว scatter 5ตัวครับ scatter 5ตัวแบบนี้นะครับผมแนะนำว่าเอาคูณ10เอา19คูณ1นะปล่อยให้ไหลนะครับจะดีที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวขอเดินทางสายกลางแล้วกันนะครับ12 free spin นะครับเริ่มที่คูณ5แล้วกันเนาะ แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดนะถ้ามันได้5 scatter 5ตัวผมแนะนำว่าเอา19กับคูณ1ดีที่สุดครับเพราะว่ายังไงเกมมันไหลแน่นอนนะครับ นะยิ่งฟรีเยอะไว้ก่อนอ่ะดีที่สุดครับ นะ บางทีมันอาจจะไหลรอบเดียวแล้วก็กำไรยาวๆเลยก็ได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหมเดินทางสายกลางก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไป โอ้โหพี่เสกทำงานอะไรครับเนี่ย พี่เสกมายังไงครับเนี่ย โอ้พี่เสกมาแบบโอ้โหโคตรไร้ประโยชน์อะรอบเนี้ย โอ้ดูดิ เอาดูดิ โอ้โหยังเอ้ยได้อยู่อ่ะ โอ้โห นิดเดียวอ่ะ เนี่ยนะครับผม ไม่ได้ตังค์ ก็จบไปที่288 บาทครับเพื่อนๆโอ้ตายนะครับผม โอเคตอนนี้นะฮะทุน 10,000 นะครับกำไร 15,000 แล้ว นะครับผมไม่เล่นต่อแล้วแหละนะครับผมถ้าใครที่อยากเล่นนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับก็กดลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับผมหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเลยแล้วกันนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.